สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ SSC Let's Talk นะฮะ Let's Talk ครั้งนี้เนี่ยจะมาชวนเพื่อนๆรักชาติกันหน่อยนะฮะอะไรคือรักชาติ <laughs> Made in Thailand ครับเพื่อนๆเข้าใจความหมายของคำว่า Made in Thailand ไหมฮะ Made in Thailand แปลว่า ผลิตในประเทศไทย ซึ่งสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยณตอนนี้เนี่ยมีทั้งเป็นของคนไทยจริงๆแล้วก็ของคนไทยไม่จริง เพื่อนๆอาจจะงงว่ามัน Made in Thailand เหมือนกันจริงไม่จริงมันแปลว่าอะไรนะ เนื่องจากสงครามการค้าโลกนะฮะเขามีการแบนสินค้าจากหลายประเทศสู่จากหลายประเทศนะฮะนั้นเขาก็จะนิยมกันก็คือหนี <laughs> จากประเทศที่โดนแบนไปสู่อีกประเทศหนึ่งนะเห็นตอนนี้ประเทศจีนโดนแบนจากสหรัฐอเมริกานะเขาก็มาสู่ประเทศไทยนะแต่พอมาสู่ประเทศไทยณที่นี้เนี่ยเขาก็เป็น Made in Thailand ซึ่งก็ดีกว่า Made in China เวลาเราซื้อนะฮะ แต่ความแตกต่างมันก็คือว่า มันต้องดูว่าเราได้ผลประโยชน์อะไรจากการที่เขาเป็น Made in Thailand นะฮะถ้ามาสร้างโรงงานนะแล้วก็มาใช้คนงานของไทย ผลิตสินค้าแล้วส่งออกอันนี้ ต้องให้เครดิตว่าเป็น Made in Thailand จริงๆนะฮะ แต่ก็มีอีกสินค้าอีกหลายประเภท ที่อาจจะทำที่อื่น แล้วก็มาแกะหีบห่อ บรรจุใหม่ในประเทศไทยแล้วตีคำว่า Made in Thailand แล้วก็ส่งไปขายต่างประเทศ อันนี้คือไม่ดีนะฮะแต่ถ้าที่ผมจะมาพูดความว่า Made in Thailand นะที่นี้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆก็คือ เราชาตินิยม กันนิดหนึ่งได้ไหมครับคำว่าชาตินิยมนิดหนึ่งกันตรงนี้เนี่ยความหมายก็คือเราใช้ ของที่ผลิตในประเทศไทยกันให้มากขึ้นนะเพราะผมบอกเลยว่า ประเทศไทยเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราเป็นเสือลำบากจริงๆทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรามีอยู่ณตอนนี้เนี่ยเราอำนาจการแข่งขันเราค่อยๆต่ำลงนะพอค่อยๆต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าเราจะในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะไม่มีสินค้าอะไรที่แข่งขันในตลาดโลกได้นะแล้วถ้าในประเทศเองเราก็ไม่ใช้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศที่ผลิตสินค้าได้ด้วยตัวเองเนื่องจากว่าสินค้าเวลาที่มันทะลักเข้ามาเนี่ยราคามันถูกกว่าเรานะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสินค้าจากประเทศจีนเนี่ย supply chain เขาแข็งแกร่งมากนะ พอ supply chain เขาแข็งแกร่งมากถึงจุดหนึ่งเนี่ยต้นทุนที่เขาทำเนี่ยเขาต่ำกว่าเรามาก นะสมมติมาม่าห่อหนึ่งเนี่ยต้นทุนเราคือ3บาท สมมตินะฮะ บวกค่าขนส่งบวกค่าทำการตลาดบวกนู่นบวกนี่เขาอาจจะกลายเป็นขายอยู่ที่5บาท6บาท หรือ7บาท ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าสมมติว่าไปเจอกับ supply chain ที่แข็งแกร่งนะต้นทุนเขาอยู่ที่บาทเดียวหรืออยู่ที่2บาท แล้วนำมาขายประเทศไทย เราสู้เขาไม่ไหวแล้วเราจะทำอย่างไรนะเราก็เอาสินค้าตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับทุกๆสินค้าที่มันมีอย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นง่ายๆเลย เพื่อนๆเคยได้ยินศัพท์คำว่าส้มบางมดไหมฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหมดยุคของส้มบางมดเนี่ยเราก็ไปปลูก ส้มกันที่ภาคเหนือนะฮะส้มทรายทองนะส้ม จำชื่อไม่ได้ฮะ <laughs> ผมเป็นผู้ผลิตกล่องนะดังนั้นส้มที่ผลิตในภาคเหนือเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ย ก็ใช้กล่องบรรจุแล้วก็นำเข้ามาขายในประเทศและต่างประเทศจำนวนมากนะอ๋อส้มสายน้ำผึ้ง <laughs> นึกขึ้นได้ส้มสายน้ำผึ้งนะก็โด่งดังมากในช่วงนั้นแต่พอตอนหลังๆมาเนี่ยเวลาเพื่อนๆซื้อส้มเนี่ย เพื่อนๆเห็นบรรจุหีบห่อแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่ามันไม่ใช่ส้มจากเมืองไทยนะ เดี๋ยวนี้ส้มเราส่วนใหญ่จะมาจากประเทศจีนนะ เพราะอะไรเพราะเขาผลิตจำนวนมากเขาซื้อปุ๋ยทิ้งจำนวนมากเขาใช้เครื่องจักรรวมๆกันไปแล้วเนี่ยทำให้ก็ส้มเขาเนี่ยเขาผลิตได้เกินความต้องการของคนจีนอย่างมากมาย เขาก็ส่งออกในราคาที่ต่ำพอส่งออกในราคาที่ต่ำซื้อส้มมาขายซื้อส้มจีนมาขายมันได้กำไรมากกว่าซื้อส้มไทยมาขายนะส้มไทยก็ค่อยๆ หดหายนะเพราะสู้ไม่ได้นั่นเองนะนั้น ตอนนี้ส้มไทยยังมีไหมยังมีนะฮะแต่ เทียบกับปริมาณแล้วมันสู้สมัยก่อนไม่ได้เลยนะนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอำนาจการแข่งขันการต่อรองของเราด้อยๆด้อยๆลงไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่ คนไทยเราก็ไม่เห็นค่าของสินค้าที่ผลิตเองในประเทศไทยในอนาคตเราอาจจะไม่มีคำว่า Made in Thailand มันเป็นสิ่งที่ฟังดูน่าเศร้าแต่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นจริงแล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมา เราประเทศเราเนี่ย ต่อให้เรามีค่าแรง 600-800 บาทเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราจะไม่มีงานจะทำนะถ้าเราจะไม่ทำอุตสาหกรรมเราก็ต้องไปทำอย่างอื่น ต้องไปทำอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้มันแข็งแกร่งนะ แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมในประเทศไทยผมเที่ยวเป็นบางที่เพราะหลายที่ มันไม่ค่อยสะดวกสบาย หลายที่มันแพงมากนะมันกลายเป็นว่าเราคนไทยเราก็เที่ยวต่างประเทศกันเยอะนะ พอเที่ยวต่างประเทศกันเยอะสิ่งที่ตามมาก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราก็ต้องขายต่างชาติเราขายคนไทยไม่ได้ นั้นถ้าผมว่า สักวันหนึ่งต่างชาติหันไปเที่ยว ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างในช่วงเพื่อนๆไม่รู้เคยไปท่องเที่ยวในช่วงสึนามิที่ภูเก็ตไหมฮะสึนามิที่ภูเก็ตตอนนั้นเนี่ยไม่มีคนไปภูเก็ตเลยนะฮะผมก็ในฐานะที่เป็นคนไทยก็อยากจะไปอุดหนุนให้กำลังใจเขาผมก็ไปภูเก็ตในช่วงนั้นอยู่ 2-3 ครั้งนะอาหารก็ถูกลงที่พักก็ถูกลงที่สำคัญคือไม่มีคนเลยนะเราก็ไปก็ไปให้กำลังใจถึงแม้ว่าจะเป็นพลังอันน้อยนิดนะแต่ก็ ก็ช่วยกันนะ นั้นตอนนี้คำว่า Made in Thailand เนี่ยถ้าคนไทยไม่เห็นค่าในอนาคตเราอาจจะไม่มี Made in Thailand ไม่มีอะไรที่เป็นของคนไทยจริงๆจังๆนะ ดังนั้นคลิปของวันนี้เนี่ยผมก็ตั้งจะมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคนไทยผลิตขึ้นมาถ้าเราพอจะอุดหนุนจุนเจือได้อุดหนุนจุนเจือกันหน่อยถึงแม้ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ผลิตเมืองไทยแต่เป็นกิจการที่คนไทยทำร่วมค้าก็ยังดีนะฮะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าคนไทยค่านิยมไม่ซื้อของไทยแล้วก็มันเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆๆไปเรื่อยๆเนี่ย อนาคต เมื่อไม่มี Made in Thailand แล้วเนี่ย เราก็จะกลายเป็นประเทศที่ไม่มีอุตสาหกรรมพอไม่มีอุตสาหกรรมปุ๊บก็อย่างที่ผมพูดเบื้องต้นในเรื่องสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ มันก็จะงุนงงนะฮะเพราะว่าซื้อของจากต่างประเทศอย่างเดียวค่าเงินขึ้นราคาก็เปลี่ยนถ้าโดนแบนเขาไม่ส่งของให้เราเราก็ตายหรือว่าถ้าทางเลือกเราน้อยสินค้าที่เราอุปโภคบริโภคก็อาจจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่ปลอดภัยไม่ดีไม่เป็นไปความต้องการของเราแล้วเมื่อเราไม่มีอุตสาหกรรมแล้วสินค้าที่เคยราคาถูกอาจจะขึ้นราคาแพงเพราะเราไม่มีตัวแข่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นนะฮะ มันก็อาจจะทำให้ประเทศเราอาจจะทำให้พวกเรา ต้านทานไม่ไหว นะครับดังนั้นเรามาสนับสนุน Made in Thailand กันนะฮะสนับสนุนสินค้าที่เป็นของไทย แล้วก็โดยคนไทยเพื่อคนไทย <laughs> ฟังเหมือนสโลแกนของน้ำมันยี่ห้อหนึ่ง แต่ก็จริงๆนะฮะทุกวันนี้ผมเติมน้ำมันผมก็เติมปตท.นะฮะสายการบินที่นั่งนะฮะถ้าไม่ใช่ว่านั่นจริงๆก็เราก็นั่งสายการบินไทยนะฮะแน่นอนผมก็บ่นการบินไทยเยอะนะเพราะการบินไทยหลายๆยุคหลายๆสมัยก็มีปัญหานะมีปัญหาเรื่องการบริหารมีปัญหานู่นนี่นั่นนะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็เราก็ยังใช้การบินไทยเป็น ร้อยละ 80-90 ของการเดินทางนะ นั้นอะไรที่ใช้ได้เราก็ต้องพยายามนะ สินค้าของไทยทุกวันนี้ สบู่แชมพูผมใช้ ยี่ห้อของไทยนะ <laughs> ยี่ห้อนั้นพี่สาวผมเป็นคนทำ <laughs> แต่มันก็เป็นของไทยนะทำโดยโรงงานของไทยเป็นยี่ห้อของไทยนั้นมันก็กลายเป็นว่าอะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยๆกันไปแต่อะไรที่เมืองไทยทำได้ไม่ดีทำได้ไม่เก่งหรือเราไม่ได้ทำเนี่ยอันนั้นไม่เป็นไรนะเราก็ซื้อของต่างประเทศไปอะไรที่เมืองไทยทำได้ เมืองไทยทำได้ดีก็ ช่วยๆกันนะฮะทำให้ Made in Thailand อยู่ยั่งยืนต่อไปนั่นเอง ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาทำให้ประเทศไทยเรายั่งยืนกันนะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ